นะฮะ
ให้ความสนใจเรื่องนี้
สืบจังหวัด ภูธรภาค 7 จัดชุดลงมาเลยสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น
นี่ลงมาเยอะ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย ตาย
หนึ่ง
เอางาเอาจู
เอาอวัยวะไป
เอาขนหางเอาจมูกที่ปลายงวง
ครับ เปิดพิสดาร
จับได้ฮะ ปีที่แล้วที่จับได้
ครับ
ผู้ต้องหา3คน จับได้2หลบหนี1คือนายสมพรจอกาย จับได้2คนก็คือนาย จันกัวปู้กับนายลูกแก้ว
เป็นชนเผ่า
ครับ
ฮะ
มีทั้งอยู่ที่สวนพึ่งกับอยู่ที่กะละป่าเดงนั่นแหละหมู่7ปากยอนั่นแหละ
ครับ
สารภาพครับ ส่วนจอสมพรจอกายหนีหมายจับ สารภาพก็ไปเหตุให้ซัดทอดไปถึงผู้จ้างวาน
ครับ
ก็ไปจับผู้จ้างวานได้3คน
ขยายผลไปแล้ว
คนราชบุรี ตอนนี้ก็ส่งฟ้องศาลอยู่
ครับ
คดีอยู่ในชั้นสืบพยานกันอยู่
ครับ
นะครับแต่2รายแรกหนีไป1จับได้2สารภาพ ศาลจังหวัดเพชรบุรีตัดสินจำคุก11ปี แต่2คนนี้ให้การรับสารภาพ
ครับ
เป็นประโยชน์ลดกึ่ง
ก็เหลือ 5 ปีครึ่ง
ก็เหลือ 5ปี 6 เดือน5ปี6เดือนตอนนี้จำคุกคุมขังอยู่ที่
เรือนจำกลางเพชรบุรี
เรือนจำกลางเพชรบุรี
ครับ
นะครับ วันนั้นชุดนั้นเขาก็รับสารภาพเลยเขายิงแล้วเขาเลาะงายังไงเขาตัดงายังไงเขาตัดจูยังไงตัดหางยังไงปลายจมูกยังไงเอาใส่เป้ใส่อะไรแล้วขนไปส่งมอบให้ผู้จ้างวานที่ ตรงหน้าโรงเรียนบ้านวลัย
แค่นั้นเอง โอ้โห อุกอาจจงครึ่ม
นะครับ ก็ไอตอนตัดเอาออกมานั่นนะ มันยังไม่มีใครรู้ ไปรู้นี่มันมีกลิ่นแล้ว คุณปริญญา ใช่ไหมเส้นทางมันอยู่ใกล้ถนนเนี่ยไอ้นั่นอยู่หมู่7ตัวแรกนู่นอ่ะปีที่แล้วนู่นอ่ะพอปีนี้นี่2ตัวที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่8มีนาคม
ครับ
เป็นตัวเมีย แม่ลูกอ่อน9เมษายนก็ตัวเมียอันนี้ท้องแก่ ปรากฏว่าโอ้โหก็สืบกันแล้วสืบกันอีกนะฮะภาค7เองนี่ขอหมายจากศาลเลยนะ
ครับ
หมายค้นเลยนะ คือไอ้ตอนที่ผ่าพิสูจน์มันพบหัวกระสุน.22แล้วก็มีลูกซอง
ครับ
ไอ้ลูกซองตรวจยากไม่มีเกลียว
ครับ
ก็เลยขอหมายค้นไปเปิดทะเบียนเลย ใครที่อยู่ในรอบบริเวณแถวๆป่าเดงอ่ะ
มีผู้ครอบครองกี่คน
มีการออกใบอนุญาตอาวุธปืน
ฮะ
ขนาด.22เนี่ย
ฮะ
กี่ราย นะก็จะมีห้วยแม่เพรียง
ครับ
มีป่าเดงแล้วมีอะไรทางนู้นนะ
มีหลายพื้นที่ที่อยู่โดยรอบนะครับเพราะนั้น
นะครับ
ในลักษณะของการดำเนินการครั้งนั้นก็เกิดเป็นยุทธการร่วมกันกับหลายฝ่ายนะฮะที่เข้ามาส่วนที่กำลังกันแล้วก็ ออก สืบค้นนะฮะ ทุกบ้านที่สงสัยนะมีหมายนะฮะออกไปสืบค้นทุกบ้านที่สงสัยว่ามีอาวุธและเครื่องกระสุน เป็นข้อสงสัยว่าจะมีส่วนในการไปใช้ล่าสัตว์หรือยิงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือไม่นะฮะในครั้งนั้นเราก็เอาข่าวเรื่องนี้มาคุยพร้อมกับการเกาะติดโดยท่านอาจารย์สุรพลก็ไปดูในพื้นที่แล้วก็กลับมาก็จะเห็นว่ายุทธการครั้งนั้นเป็นข่าวไปเลยนะฮะจะเห็นว่ามีเครื่องกระสุนอยู่เยอะมากเลยทีเดียวในวันนั้นก็มีการจับ ทำหลักฐานประวัติอะไรรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องอาวุธและเครื่องกระสุนต่างๆนะฮะ สุดท้ายในวันนั้นก็ยังหาข้อยุติในเรื่องของอาวุธที่ใช้ทำร้ายแล้วก็ยิงช้าง ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเยอะนะครับก็มีการตรวจพิสูจน์กันเป็นระยะแล้วก็มีการทำรายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งต่อมานะฮะก็ยังมีความพยายามจากเจ้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าที่ป่าไม้อีกหลายฝ่ายในการที่จะพยายามขยายผลแล้วก็ จับ ประเด็นของช้างที่ตายอีก2ตัวว่ามันเกี่ยวมันเชื่อมโยงอะไรกันหรือไม่ สุดท้ายนะครับในเรื่องของคดีนะฮะก็มีการขยายผลจนในที่สุดวันนี้ก็มีข่าวออกมานะครับว่า ท่าน เจ้าที่ตำรวจหลายๆฝ่ายนะครับก็ไปขยายผลทำเรื่องราวต่างๆจนได้ผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหานะฮะจำนวน2คนซึ่งวันนี้ผู้ว่ามนเทียนทองนิดแล้วก็ ท่าน ที่ปรึกษาสบ10นะฮะ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะฮะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะ พลตำรวจโทสันติเพ็ญสูตรนะฮะแล้วอีกหลายท่านนะฮะมาร่วมกัน ที่ เพชรบุรีนะครับเพื่อที่จะแถลงข่าวเรื่องนี้ในเรื่องของผู้ต้องหาซึ่งวันนี้เนี่ย หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจับกลุ่มนะครับนำโดย พันตำรวจเอกอังกูลคล้ายคลึงนะฮะชุดที่1พันตำรวจโทอัธพลสุดสายนะฮะพันตำรวจโทสรรเสริญสิริพันธ์ร้อยตำรวจเอกเกียรติพันธ์เจริญชนิการนะครับร้อยตำรวจเอกมนตรีมีภาษีแล้วก็อีกหลายท่านนะฮะที่ <coughs> มารวบรวมหลักฐานแล้วก็ขยายผลเรื่องนี้นะครับจนกระทั่งวันนี้มีการนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวครับผม
ฮะ นี่ต้องเล่านิดหนึ่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสนที่กำลังนะ
เยอะหลายฝ่าย
นี่ไปกันแบบเงียบเงียบเลยนะไปฝังตัวอยู่
ครับ
ฮะแต่ตอนไปฝังเนี่ยก่อนที่จะจมลงไปเนี่ยเราก็ไปเจอในพื้นที่นะ
แม่
เราก็รู้อยู่นะ ต้องเล่ากันนิดหนึ่งนะที่ไปนี่นะ
ครับ
ที่ไปกันเนี่ยก็เป็นตำรวจชุดของปทส
ครับ
ป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ยก็จะมีทางด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน
เกี่ยวกับทรัพยากร ครับ ครับเป็น
ที่ปรึกษาสบ10เป็นผู้อำนวยการศูนย์
ผู้อำนวยการศูนย์ครับ
เป็นผอ.ศูนย์ปทสเนี่ยครับ ชุดนี้ก็นำโดยพันตำรวจเอกอังกูลคล้ายคลึง
ครับ
คุณไหม
นามสกุล
พันตำรวจเอกอังกูลคล้ายคลึงซึ่งเป็นหัวหน้าชุด
ครับ
ที่1นะฮะ มีพันตำรวจโทอรรถพลสุดสาย
ครับ
พันตำรวจโทสรรเสริญสิริพันธ์ ร้อยตำรวจเอกเกียรติพันธ์เจริญชนิการ
ครับ
ร้อยตำรวจเอกมนตรีมีภาษีร้อยตำรวจเอกประเสริฐหวังบุญสร้าง
อืม
นี่ลงไปฝังตัวกันเลยนะ
ครับ
แล้วก็มีของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็มีคุณอรรถพลเจริญชนสา เป็นผู้อำนวยการส่วนยุทธการป้องกันและปราบปรามผอ.ส่วนลงมาด้วยนะ
ครับ อืม
คุณประสิทธิผลเสริมธนานันท์ เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญการนี่แหละครับสองทีมเนี่ยปทส.กับ
อืม
เขาเรียกอะไรส่วนป้องกันและปราบปรามของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเขามาฝังตัวทำงานร่วมกันนะครับ
ของป่าไม้อ่า
จนได้เบาะแส
ครับ
ว่ามันมีการยิงช้างที่ไหนอะไรอย่างไร
อืม
นะครับกลุ่มไหน แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
หลายคนถามว่า จับแพะหรือเปล่า
นั่น
ยิงช้างแล้วไปจับแพะคุณวิญญามจับได้ไหมไม่ได้นะ
มันต้องจับคนเด
เพราะเดี๋ยวนี้จับกุมเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาต้องได้รับ
<laughs> หมายศาล
หมายศาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดสืบสวนทั้งสองทีมนี่แหละครับ
ครับ อืม
ก็ รวบรวมพยานหลักฐาน
อืม
แล้วก็นำเสนอขออนุมัติหมายจับกุมไปที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ศาลพิจารณาแล้ว
อนุญาต
อนุมัติหมายจับ
อ่า
จึงไปควบคุมตัวนะครับ โดยผู้ต้องหาสองคนนี้ก็ประกอบไปด้วยนายอะไรบ้างล่ะ
มีใครบ้าง
นะครับมีนายวีรพงษ์ท้วมทรัพย์ อันนี้อยู่ที่ บ้านเลขที่5หมู่8 ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหิน
ครับ อืม
เคยย้ำไปแล้วนะห้วยสัตว์ใหญ่มันมีสองที่นะทั้งเพชรและ
และที่หัวหิน
หัวหินนะแต่มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะ
ครับ ใช่
ถ้าตำบลห้วยสัตว์ใหญ่นี่อยู่หัวหิน
อือฮึ
ถ้าบ้านห้วยสัตว์ใหญ่นี่อยู่
เพชร
แก่งกระจาน
ใช่
อยู่ที่ป่าเด้งนะครับเพราะฉะนั้นรายแรกนี่คือนายสัญญาท้วมทรัพย์นะครับ
ครับ
สัญญาท้วมทรัพย์นี่ไปจับที่บ้านเลขที่70หมู่8ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะ แล้วก็นายวีรพงษ์ท้วมทรัพย์เนี่ยสองคนนี่นะ
อืม
นามสกุลท้วมทรัพย์
รวมทรัพย์ทั้งคู่เลยพี่น้องว่ะ
ก็มีคำถามว่าพี่น้องกันหรือเปล่า
อืม
คำตอบมันก็ต้องเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ
เอาอาจจะเป็นญาติ
คือแต่คนละแม่
เออ
แต่ทั้งคู่นี่เป็นลูกในหลี
พ่อเดียวเออ
รู้จักมันในหลีนี่มีชื่อมาตั้งแต่ตอนต้นเลยนะ
อืม
มีชื่อมาตั้งแต่ตอนต้นเลยนะ
ทุกเรื่อง
ในหลีตาหลีนี่แหละ
อืม
ก็ที่เข้าไปตรงที่เขาไปทำอ่างเก็บน้ำนั่นแหละที่ไปปลูกที่พักทำ
อืม เลี้ยงอ่า
เลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะกินอาหารช้าง
นั่นนะไอ้ที่กินอาหารที่เขาจะปลูกให้ช้างอ่ะ
เออ
แพะเขากินหมดนั่นแหละ
เออ
แต่เพิ่งมาลื้อมาตอนนี้แหละตอนช้างตัวแรกเนี่ย
ตอน อืม
แต่ก่อนหน้าปีที่แล้วโอ้โห
ทำเนียนเข้าไปกินได้อิ่มเลยเออ
เนียนเลย ปลูกพืชอาหารช้างแพะกินเรียบ
โอ้ท่านผู้ว่าวินัยทำ
นะครับฝ่าจะลื้อกันออกไปได้นะ
เออ
ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ทางอุทยานเนี่ยทั้งกลุ่มที่ลงไปหาข้อมูลเนี่ยก็เอาข้อมูลมาจากทางคุณเชวัฒน์
อืม ครับ
ลิมลิขิตอักษร
อืม
ว่ามันมีความพัวพันอะไรยังไงกัน
อืม
อย่างที่เราบอกพยานไปเจอก่อนช้างตายเนี่ยผู้ต้องหาตามหมายจับในจอตะกีไปโผล่อยู่ที่ไอ้บ้านหลังเนี้ย
ครับ อืม
แล้วก็มีข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่เอง
ครับ
นะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเส้นทางที่พวกกลุ่มผ่านเข้าไปจะไปนัดไปพบกันอะไรกันที่ตรงเนี้ย
ก็เลยเป็นจุดที่ แกะรอยขยายผลต่อได้นะฮะซึ่งในการจับกลุ่มทั้งหมดเนี่ยก็จะ มีการติดตามมาอย่างใกล้ชิดเลยนะครับสุดท้ายวันนี้ก็ได้ตัว2ผู้ต้องหาต่างมารดากันนั่นแหละครับมาโดยเบื้องต้นนะครับให้การปฏิเสธ ในทุกข้อกล่าวหานะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก็ว่ากันไปตาม หลักฐานนะฮะซึ่ง ในส่วนนี้เองเนี่ย เมื่อมีการขออนุมัติหมายจับ ก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับว่าร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทช้างป่าโดยผิดกฎหมาย มีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ พร้อมทั้งได้มีการพกพาอาวุธปืนติดตัวเข้าไปในเมืองในหมู่บ้านหรือในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวไปโดยไม่มีเหตุอันควร จำเป็นต้อง จำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการนะครับก็คือเขาพกอาวุธปืนเข้าไปนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็มีการ ดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยในที่สุดนะฮะก็สามารถนำตัว2ผู้ต้องหานั้นนะครับออกมาซึ่งในกรณีเนี้ย ก็ยอมรับนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลตามเป้าหมายที่มีหมายจับจริงนะฮะแต่ว่ายังปฏิเสธในเรื่องของการยิงช้างป่าดังกล่าวนั้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีการชุดปฏิบัติการนะครับก็ได้นำตัว2ผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบดำเนินการต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ย มันมีหลักฐานที่เป็นพยานสามารถที่จะดำเนินคดีต่อผู้ต้องหาทั้งสองคนได้นะฮะแต่ว่ายัง ไม่ควรแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผย รายละเอียดต่างๆได้นะครับเพราะว่าจะมีผลต่อรูปคดี ซึ่ง มีการมองอยู่ว่านะครับว่าจาก ทั้งสองคนเนี่ยมันต้องมีคนอื่นร่วมด้วยนะฮะก็จะมีการขยายผลต่อ ซึ่งในกรณีนี้นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกอดุลก็มี การกำชับนะไว้ดำเนินการอย่างจริงจังแล้วก็เด็ดขาดแล้วก็ให้ทำงานร่วมกันแบบบูรณาการนะครับเพราะเมื่อก่อนที่เราเห็นมันจะเป็นลักษณะของต่างคนต่างทำแต่ว่า กรณีของสองผู้ต้องหานี้ที่มีการสนธิกำลังกันอย่างมีประสิทธิภาพนะไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะฮะของกรมอุทยานของอุทยานแก่งกระจานนะฮะก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้ผลสำฤทธิ์ในทางที่ดีอย่างนี้ในที่สุดนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็น แนวทางที่ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ย้ำอยู่นะครับซึ่งพยานหลักฐานถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ย ยัง ต่อจิ๊กซอว์กันอยู่ว่ามันเป็นในรูปของกระบวนการล่าช้างหรือไม่อย่างไรเนี่ยในส่วนผู้ว่าเองนะฮะก็มีการ นัดหมายกันอีกนะครับว่าในช่วงเย็นของวันนี้ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็น่าจะมีการประชุมกันอยู่นะครับโดยจะนัดหมายการประชุมคณะทำงานบูรณาการอนุรักษ์ช้างป่า ที่บ้านป่าเด็งแก่งกระจานโน่นนะครับในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปจะเห็นได้ว่าในเรื่องของปัญหาช้างนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามทำงานอย่างตรงไปตรงมาและอย่างจริงจังในที่สุดก็ตามเนี่ยมีข้อสังเกตในหลายครั้งที่เกิดคดีขึ้นมานะครับว่าคนในพื้นที่เองเนี่ยมีส่วนอย่างยิ่งเลยนะฮะในการทำร้าย ฆ่าสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเองด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เราเห็นในชุดล่าสุดเนี่ยหรือถ้านับย้อนนะครับช้าง2ตัวที่ล้มไปรวมถึง ก่อนหน้านั้นในช้างตัวแรกก็มี ภาพของคนในพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่รวมถึงเขตพื้นที่ของอำเภอสวนผึ้งด้วย และที่น่ากังวลใจอย่างยิ่งก็คือในการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มีกำลังน้อยเนี่ยชาวบ้านเอง
ครับ
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในหลายคดีที่เป็นคนในพื้นที่เองเนี่ยมันมองสะท้อนว่ายังขาดความสำนึกในการรักษาและหวงแหนสัตว์ป่าในพื้นที่ตรงนั้นด้วย
คือวันนี้ <coughs> เองเนี่ยทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติเนี่ยท่านก็บอกว่าในแนวทางกับหลักฐานเนี่ยนะที่มีอยู่เนี่ยยังคือบ่งชี้เพียงแค่ว่าเหมือนกับที่ยิงช้าง
ครับ ครับ
<coughs> สองตัวเนี่ย
ครับ
ก็คือมีความกระทบกระทั่งกัน ในเรื่องของการที่ช้างลงมาทำลายพืชผล
ข้ออ้างตามนั้น
เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะ
แต่ว่า
ก็เลยเกิดความรำคาญก็เลยยิง <laughs> นะครับสื่อมวลชนเองกับผมเองเนี่ยถามเอง นะครับ ว่า คือไอ้จุดที่มันอยู่ที่อ่างเก็บน้ำกะหล่างสามเนี่ยมันเป็นป่าสงวนแห่งชาติที่ชลประทานขอใช้ประโยชน์สร้างอ่างเก็บน้ำอ่ะ แล้วเขาจะไปเพาะปลูกอะไรอ่ะ ใช่ไหม กับอันที่สองก็คือช้างตัวแรกที่ตายเนี่ย มันห่างมาจากอ่างเก็บน้ำกะหล่าง3-4 กิโลอยู่ในป่าข้างลำธารแห้งขอด ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้จุดที่เป็นบ้านที่เนี่ยพวกนี้ไปรวมตัวกันอยู่เนี่ยก็คือบ้านในหลีเนี่ยนะ มันเป็นพื้นที่บุกรุกอ่ะ แล้วมันเพาะปลูกไม่ได้เพราะมันเป็นป่าเขาไปเลี้ยงแพะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่ ก็ต้องนำมาดูแต่ว่าเจ้าตัวเขาแนวทางตำรวจก็บอกก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นๆนะฮะเพราะนั้นก็ยังมีทั้งประเด็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างในเรื่องของจะยิงเพื่อที่จะเอาลูกช้างหรือจะเอาอวัยวะอะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวแนวทางสอบสวนในสำนวนคดีเนี่ยยังต้องสอบเพราะว่าหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จเนี่ยก็มีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะไปควบคุมตัวอยู่ที่สภ.แก่งกระจานนะครับเพราะว่าเหตุนั้นเกิดในพื้นที่ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานนะครับซึ่งเป็นท้องที่ของสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจานนะครับนี่ก็เป็นในรายละเอียดคร่าวๆของวันนี้นะครับก็คงจะทำให้ ช่องทางนะหรือหนทางที่จะช่วยในการจะดูแลรักษาช้างป่าของแก่งกระจานเนี่ย